คุณไหม แล้วตัวไหนกัน โอ้ เปลี่ยนขับสองขับสี่ เกียร์ออโต้ ออโต้ตัวนี้หก speed นะ Lipronic มีมาให้ กระจก เดี๋ยวเช็คกล้องด้วย เกียร์ออโต้นะครับ ขับสบายนะ มือเดียวขับได้ จะได้ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง โอ้โห ยี่แดดกำลังออกทุกคน เดี๋ยวไปหาจอดในร่มนิดนึงดีกว่า ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ใครถูกหวยรวยเบอร์ก็ดีใจด้วย เฮ้ย แล้ว สามเจ็ด น่ะ มันจะตรงกับป้ายลูกค้าที่เขาได้ป้ายสวยไปใช่ไหมยังไม่ได้ออกรถแต่ว่าป้ายล็อกไว้แล้ว อ่า สามสามเจ็ดเจ็ด เออ ป่ะ ไม่รู้ว่าลูกค้าได้ซื้อเลขไหมอ่ะ ไป เดี๋ยวไปดูรถกัน วันนี้บอกเลยว่ารุ่นนี้ท็อปมาก คุ้มมาก พิเศษสุดๆนะครับ ทั้งตัวรถแล้วก็ตัวแคมเปญพวกส่วนลดพวกดอกเบี้ยไปดูกัน ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้บอกเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ท็อปสุดแล้วนะครับ เป็นตัวที่มีชุดแต่งมาให้ครบ แล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยครบมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยูโรห้าแล้ว โดยชุดแต่งที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นการ์ดกันกระแทกกันชนด้านหน้านะครับ แล้วก็คิ้วล้อขนาด สี่ นิ้วนั่นเอง ตัวล้อแม็กลายออฟโรดนะครับ แล้วก็ราว rack หลังคาตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ บันไดข้างสวิตช์มือเปิดประตูสีดำนะครับ แล้วก็เจ้าตัวบาร์ด้านหลังสีดำ สติกเกอร์ สี่คูณสี่ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายกราฟิกใหม่นั่นเอง คันนี้นะครับ น้ำหนักตัวเนี่ย เออ เอาราคาน้ำหนักไปก่อน หลายๆคนยังไม่รู้ว่า เอ้ย น้ำหนักตัวเขาเท่าไหร่ คันนี้น้ำหนักตัวอยู่ที่ สองพันยี่สิบห้า กิโลนะครับ สำหรับเจ้าตัว V-Cross สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัติ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท เราอะไรจะได้ เราจะได้อะไรจะเข้าไปบ้างนะครับ อันดับแรกเลยชุดแต่งที่พี่ต่ายบอกไปนะ แล้วก็คันนี้นะครับ ถ้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเอาลงราคาลงให้นะ แล้วก็ผ่อน สี่สิบแปด เดือนเนี่ย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เว้ย โอ้ย ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ สำหรับเจ้าตัว V-Cross แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเราสามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้นะ ไฟตัดหมอกเขามีมาให้ แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติมีมาให้ เซ็นเซอร์แจ้งเตือน ด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุดมีมาให้ แล้วก็กระจกบังลมหน้านะครับ เป็นแบบ ไอ อาร์ Cut กรองรังสี ยู วี ยู วี เอ ยู วี บี ด้วยนะ ฝากระโปรงใหม่ออกแบบให้โฉบเฉี่ยวเข้ากับไฟหน้านะครับ สูงต่ำอัตโนมัติไฟหน้า ส่วนพวกระบบความปลอดภัยเนี่ยเบรกอัตโนมัติพี่ต่ายบอกไปแล้ว ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับตัว ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เรียกได้ว่าก้าวข้ามทุกอุปสรรคอย่างแน่นอน เวลาเราเดินทางไปไกลๆเนี่ยเราจะเหนื่อยไหมในรถ Isuzu นะครับไม่เหนื่อยเพราะว่าตัวนี้ครับเครื่องยนต์ของเขามีกำลังที่แรงมากเวลาเราวิ่งเนี่ยเราไม่ต้องไปเค้นเครื่องยนต์แล้วก็ตัวยางเนี่ยตัวนี้ให้ยางมาถึงหน้ายางนะครับสองหกห้าแก้มยางหกสิบแก้มยางหนามากนะครับมันยังทำให้มีความนุ่มนวลแล้วก็ระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกจานเบรกใหญ่มากเบรกอยู่จึกอยู่จึกแม็กสไตล์ออฟโรดใช้ยางตัวนี้หมดนะครับไปเปลี่ยนเป็นยาง เอ ที ก็ได้ลุยได้นะครับตัวนี้เป็น เอช ที ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับ แล้วก็การสะเทือนนะครับถามว่ามันมีความนุ่มนวลไหมใช้เหมือนรถเก๋งเลยเห็นไหมรถเก๋งก็ใช้คอยสปริงเหมือนกันมีเหล็กกันโคลงให้นะครับแล้วก็ตัวนี้บันไดข้างเราไม่ต้องซื้อเพิ่ม กระจกมองข้างนะครับตัวนี้ พับแล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้นะครับก็เปิดใช้กันซะนะครับบางทีลืมเปิดก็เป็นดราม่าไปเลย <laughs> ตัวราวแหลกนะครับตัวนี้มีมาให้จากโรงงานไม่ต้องซื้อเพิ่มในตัวของ V-Cross หลายๆคนถามว่าเฮ้ยพี่ต่ายไอตัวบาร์หลังคามันไอตัวบาร์หลังมันมีมันมีมาให้นะครับแต่ของ V-Cross มันจะเป็นแบบนี้แต่ของ X Series อ่ะ มันจะเป็นชุดใหญ่แบบนี้เลยแต่ว่าในส่วนของตัว บาร์ด้านหลังเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเอาของ X Series ใส่เลยนะใช้กระบะเดิมได้แต่ว่าชุดหนึ่งเนี่ย หกหมื่น กว่าบาทนะครับใช้ตัวนี้พอละนะครับตรงรุ่น มือจับนะครับเป็นสีเทานั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะครับด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับเจ้าตัว diff lock ไฟฟ้านะครับ diff lock ไฟฟ้านะแล้วก็ตัว rough terrain มีมาให้เนี่ยก็จะมีบอกว่า diff lock ไฟฟ้า diff lock ไฟฟ้าดียังไงนะครับคือเขาจะล็อกชุดหลังอะเป็นชุดเดียวกัน นะครับมันทำให้ถ้าสมมติล้อฝั่งซ้าย เขาลอยนะครับแต่ฝั่งขวาติดพื้นมันก็ยังสามารถไปได้อยู่เชสซีนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานช่วงล่างตัวนี้ ความสูงนะครับความสูงใต้พื้นเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดน่าจะสองร้อยสี่สิบมิลนะครับเวลาเจ้าตัวนี้เขาไปตามป่าตามเขาโอกาสที่ท้องเขาเนี่ยจะขูดไปกับพื้นถนนโดนกรวดโดนหินอะไรกระแทกเนี่ยก็น้อยไปด้วยนะครับนี่ช่วงล่างเขายางอะไหล่นะครับ ตัวนี้เป็นสิบแปดนิ้วเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวล้อกระทะนะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับเอาจริงๆแล้วหลายๆท่านถามมาเดี๋ยวเครื่องยนต์เดี๋ยวค่อยพูดนะครับเอาดูด้านด้านท้ายไปก่อนตัวกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้กล้องมองหลังก็มีมาให้ นะสัญลักษณ์เป็นเกรด M สติกเกอร์ Maxforce พี่ต่ายก็ยังไม่ทันได้เห็นนะ ภายในห้องโดยสารนะครับของเจ้าตัว V-Cross จะเน้นเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับเรียกได้ว่าดูมีความเป็นพรีเมียมจริงๆสำหรับรถขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ตัวนี้เปิดประตูจากภายในไม่ได้นะไม่รู้ใครมาลองไว้อ่ะเราดันขึ้นด้านบน ตัว บุนุ่มนะครับเป็นสีน้ำตาลสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าดำ piano black ภายในนะครับดีไซน์เนี่ยมีอุระดีไซน์นะครับมีการเล่น สาม มิติด้านข้างด้วยลำโพง หก ตัวที่ใส่ ขวดน้ำใส่แก้วน้ำนะครับความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร บันไดข้างนะครับเวลาขึ้นก็เหยียบบันไดข้างแล้วก็จับมือจับไปมือจับมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็โทนภายในของผ้าบุหลังคาจะเน้นเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยแล้วก็มีลำโพง surround sound มาให้ ตัวเบาะนะครับมีหมอนรองศีรษะมาให้ทั้งสามตำแหน่งนี่แล้วก็เบาะนี่จะเน้นเป็นสีน้ำตาลกับสีดำแบบที่พี่ต่ายบอกไปเนาะ V-Cross ก็มีที่พักแขนให้บุนุ่มนะครับใส่แก้วได้เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ตัวนี้ใส่แก้วได้แล้วทีนี้เขาตั้งตรงกับพื้นเลยนะ สะดวกสบายนะครับ ตัวแอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับแล้วก็ตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้เช่นเดียวกันดูโดยรวมนะครับภายในที่เป็นที่นั่งตอนที่สองเนี่ยบอกเลยว่านั่งสะดวกสบายไม่แพ้รถเก๋งแน่นอนแล้วก็ตัว กระบะท้ายเขาก็มีมาให้เราสามารถบรรทุกของได้เนาะ วงเลี้ยวก็แคบด้วยตัวนี้ หกจุดหนึ่ง เมตรเองคล่องตัวในเมืองนะครับเดินทางไกลก็ไม่เหนื่อยเพราะภายในกว้างเครื่องยนต์ก็มีกำลังแรงด้วย ตัวนี้นะครับจะเป็นยูโรห้าแล้วนะ นี่มีตัวพ่นเขม่าติดไฟแดงนะครับถ้าไม่อยากเขาดับก็ตัวนี้นะครับปิดระบบออกตัวในทางลื่นปรับระดับไฟตัวนี้เปิดปิดไฟหน้าออโต้นะครับนี่ เดี๋ยวพี่ตาให้ดูนี่ถ้าจะออโต้เนี่ยก็หมุนมาอ่ะไม่เห็น เนี่ยหมุนแค่ตัวนี้ออโต้ เขาก็จะเปิดปิดออโต้ต้องการให้สูงต่ำออโต้ก็ดันลงไปแค่นั้นเอง นะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หุ้มด้วยหนังนะครับเป็นสีดำกับสีน้ำตาลมี Adaptive Cruise Control ให้นะครับเป็นแบบแปรผันแล้วก็มีระบบมีฟังก์ชันจำกัดความเร็วให้ด้วยนะตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ระยะห่างก็จะเป็นฝั่งนี้ตัวนี้เป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เจ็ด นิ้วหลายๆท่านอยากได้ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับน้ำมันในถังวิ่งได้เท่าไหร่ตัวนี้บอกได้หมดเลยนะอุณหภูมิภายนอกก็บอกได้ตัว บุนุ่มด้านหน้าก็จะเป็นสีน้ำตาลตัวจอกลางนะครับตัวนี้ให้จอกลางมาใหญ่มากใหญ่มากถึงเก้านิ้วแล้วก็บอก ฝั่งเราสามารถเข้าไปปิด ระบบต่างๆของตัวรถได้เลยนะนะครับระบบความปลอดภัยตัวไหนที่ไม่ไม่อยากให้ทำงานนะครับอย่างเช่นพวกระบบเบรกอัตโนมัติเราก็ มาตรง เอ ดี เอ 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 ส แล้วเข้าไปปิดได้นะครับปิดตัวนี้เบรกอัตโนมัติเนาะกล้องมองหลังมีมาให้นะครับรองรับ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็ที่สำคัญจุดขายหลักๆของเขาเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้แต่พี่ต่ายขออนุญาตกล้องสั่นนิดนึงนะ ก็เวลาเจอทางที่มันยากลำบากกว่าปกติเหมือนชีวิตเราตอนนี้นะครับมันลำบากกว่าปกติก็เปิดนี่เลยสวิตช์ขับเคลื่อนสี่ล้อจะทำให้เราไปได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องจอดรถ สอง เอช มา สี่ เอช นะครับถ้าแบบต้องการสู้ชีวิตมากๆก็นี่เลยกดเข้าไป แต่จอดรถก่อนนะถ้าใช้โหมดตัวนี้ เราไม่ต้องห่วงนะครับเขาควบคุมการทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Push Start นะครับแล้วก็ตัวเกียร์ตัวนี้ยังเป็นหกเกียร์อยู่นะครับแล้วก็มีโหมด Revtronic สามารถควบคุมเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยตัวนี้นี่ ซ้ายลบขวาเพิ่มนะครับแล้วก็ ที่ให้มามีอะไรกันบ้างนะครับ Rough Terrain Mode ก็ วิ่งนะครับขับสองก็ได้ขับสี่ก็ดีนะครับทำให้การขับขี่ smooth แล้วก็นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น diff lock ล็อกชุดเฟืองท้ายด้านหลังให้เป็นชุดเดียวกันก็ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้ดีขึ้นลงทางลาดชันก็ตัวนี้นะนี่เสียงติ๊ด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 เซ็นเซอร์ก็ปิดตัวนี้ถ้ารำคาญเนาะ ภายในเบาะนะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะเป็น Coolmax ทั้งคู่ลวดลายของเบาะก็มีความสปอร์ตนะครับ นี่แต่ว่าฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยจะเป็นปรับด้วยไฟฟ้านะแปดทิศทางแล้วก็รุ่นนี้พิเศษนะครับเกรด M ได้ถุงลมมาหกลูกกุญแจนะครับก็เป็นกุญแจ keyless นั่นเองสามารถสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เฮ้ยแล้ว สามพัน ซีซี เนี่ยเวลาจดทะเบียนกระบอกสูบของเขาเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับเป็นนิดเดียวเองแต่ว่าถ้าตัวเครื่อง สองจุดสองจุดสอง เนี่ยค่อนข้างจะพอสมควรนะครับเทอร์โบแปรผันนะครับมาพร้อมกับคีบที่ควบคุม ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเนาะตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบแล้วก็แรงบิดนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย รอบ อ่า หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบนั่นเองรอบกว้างมากได้แรงบิดเต็มเนาะแล้วก็สี่ร้อยนิวตัน สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรขอโทษทีนะครับแล้วก็จะพูดถึงเรื่องอะไรเนาะตัวแรงม้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเนี่ยเมื่อแปลงเป็นกิโลวัตต์ได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะอืมบอกไว้ เป็นเครื่องตระกูล Max Force แล้วนะเพราะว่ายูโรห้าเนี่ยเขาจะใช้การประมวลผลแบบหัวฉีดคู่แล้วนะครับ เป็นเป็นอยู่ในตระกูล Max Force แล้วตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคก็ขอให้ลูกค้าทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับถ้าใครดูมาท้ายคลิปก็ฝากติดตามหน่อยนะครับต่ายอีซูซุบุรีรัมย์เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง ไปแล้วครับสวัสดีครับ